โคอี้เป็นคนฝรั่งเศสแท้ๆเลยค่ะ ไม่มีเชื้อชาติไทย โคอี้เรียนด้วยตัวเอง เรียนกับเพื่อน ไม่ได้ลงคอร์สหรืออะไรเลยนะ เราก็ไปฟังเพลงที่เป็นภาษาอีสาน เราก็เลยร้องตามแล้วเราก็อยากรู้ว่าความหมายมันคืออะไร ก็มีภาษาอีสาน <laughs> ว่าอีสานได้เนาะ แล้วก็ ภาษาใต้ก็แหล่งได้นะ โอเค โอเค ทุกคน คำถามนี้มาบ่อยมาก ว่าระหว่างประเทศไทยกับประเทศฝรั่งเศสเนี่ย ถ้าจะให้เลือกประเทศไหนประเทศหนึ่ง จะให้เลือกอันไหน คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ คือเอาง่ายๆ เป็นคนไทยแล้วเหลือแต่ตัวกับหน้าตาที่ยังเป็นฝรั่งอยู่ บาลามีซีฮอดบอ ภาษาใต้วละคำหล่อก็หรือมะละกอ ภาษาอังกฤษพาปายา ภาษาอีสาน บักฮุง โคอี้ค่ะ โคอี้เป็นคนฝรั่งเศสแท้ๆเลยค่ะ ไม่มีเชื้อชาติไทย เกิดที่เอ็กซองโพรวองซ์ใกล้ๆมาร์เซย์ใต้ของฝรั่งเศส พ่อกับแม่ก็เป็นคนฝรั่งเศสทั้งสองคนเลย ตอนนี้นะคะบ้านอยู่ที่ไทยแล้ว เพราะว่าโคอี้อยู่ไทยมาห้าปีแล้วค่ะ โคอี้ย้ายมาอยู่ตั้งแต่อายุ สิบสี่ สิบห้า แล้วค่ะ ย้ายมาอยู่กับครอบครัว ตอนนี้ทำอะไรหรอ ปัจจุบันเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี สาขาการโรงแรมค่ะ
ภาษาอีสานวันละคำมื้อนี้เสนอว่า อัน สีเขียว
หรือภาษากลางสีเขียว
สีเขียว
ภาษาฝรั่งเศส vert โคอี้เรียนด้วยตัวเอง เรียนกับเพื่อน ไม่ได้ลงคอร์สหรืออะไรเลยนะ ก็คือเอ่ออยากได้ก็ต้องลงมือทำ ต้องกล้าที่จะพูดกับคนไทย ต้องกล้าที่จะดูวิดีโอเป็นภาษาไทย ต้องกล้าที่จะเพี้ยนบ้าง มันก็ไม่มีปัญหา มันก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถือว่าเอ่อความผิดจะทำให้เราได้ประสบการณ์ แล้วจะทำให้เราพัฒนาตัวเอง ซึ่งนั่นแหละใช้เวลาในการเรียนภาษาไทยปีเดียวค่ะ จะให้เลือกอันไหน คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เพราะว่าหัวใจเราอ่ะเป็นไทยไปแล้ว ถ้าเกิดว่าต้องโดนบังคับให้เลือกสัญชาติหนึ่งเนี่ย โคอี้ก็จะเลือกสัญชาติไทยเลย ว่าอีสานได้เพราะว่าโคอีอยู่ไทยมาโดนแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะคะ ก็แรกๆที่มาอยู่ไทยเนี่ยเราก็ได้รู้จักกับคนอีสาน เขาก็เลยเอ่อเหมือนกับว่าเราก็รู้ว่าที่ไทยมีมีหลายภาค ก็เลยไปถามเขาว่าเนี่ยภาษากลางต่างจากภาษาอีสานยังไง เขาก็เลย อธิบายให้เราฟัง แล้วทีนี้เราก็ไปฟังเพลงที่เป็นภาษาอีสาน เราก็เลยร้องตามแล้วเราก็อยากรู้ว่าความหมายมันคืออะไร ก็เลยไปถามเพื่อน ทีนี้ก็นั่นแหละก็ได้ภาษาอีสานมาเรื่อยๆ ก็เลยพูดพูดได้อะค่ะ นอกจากภาษาไทยก็มีภาษาอีสาน <laughs> เว้าอีสานได้เนาะแล้วก็ ภาษาใต้ก็แหล่งได้นะอ่าแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสที่เป็นภาษาบ้านเกิดของของเรา แล้วก็ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษก็พูดได้แล้วก็มีภาษา จีนที่กำลังเรียนอยู่ค่ะแล้วก็เมื่อก่อนจะมีภาษาสเปนกับอิตาลีเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือก็ลืมไปบ้างเพราะว่าไม่ได้ฝึก แต่ถ้า สมมติว่ามีคนอิตาลีหรือสเปนมาพูดกับเราแล้วก็ฟังออกนะ หลอกก็กี่บาทนี้
What do you say?
หลอกก็กี่บาทนี้
เอาไหมนี่
ภาษาใต้วละคำหลอกก็หรือมะละกอภาษาอังกฤษพาปายาภาษาอีสานบักฮุงโคอี้ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามโคอี้นะคะก็แนะนำให้ไปติดตามที่เพจ Facebook โคอี้ Star Queen หรือ TikTok โคอี้ Star Queen เหมือนเดิม